สวัสดีค่ะ เขมรน้อยตายอมาแล้วนะจ๊ะ หายหน้าหายตาไปตั้งหลายวันนะคะ เพราะว่าเขมรน้อยตายอปวดฟัน ឈឺធ្មេញ ធ្មេញ ก็คือแปลว่าฟันนะคะ ឈឺធ្មេញ ปวดฟันค่ะ ปวดฟันแล้วมันจี๊ดไปขึ้นสมองเลย ปวดมาก เส้นประสาทเดียวกัน ឈឺក្បាល ปวดหัว ឈឺក្បាល ปวดหัว ปวดหัวมากๆ ឈឺក្បាលចំណាប់ ឈឺក្បាលចំណាប់ ทวนใหม่นะคะ ฟัน ធ្មេញ ปวดฟัน ឈឺធ្មេញ หัวก็คือក្បាល ឈឺក្បាល ปวดหัว ឈឺក្បាល ปวดหัวค่ะ วันนี้เราได้สองคำนะคะ ปวดฟัน ឈឺធ្មេញ สองก็คือ ឈឺក្បាល ปวดหัวค่ะ วันนี้เขมรน้อยตายอขอไปกินยาแก้ปวดฟันก่อนนะคะ บ๊ายบาย